เรามาอัปเดต ข้าว ก่อนที่จะ เก็บเกี่ยวกันนะครับพี่น้องวันนี้ นะครับ นี่นะครับใกล้แล้วนะครับใกล้จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ ดูรวงข้าวนะครับพี่น้อง ข้าวงามมากนะครับพี่น้อง ก่อนจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ผมว่าอีกไม่ นานนะครับก็คงจะ ไม่เกินอาทิตย์อาทิตย์หน้านี้แน่นอนนะครับก็คงจะเก็บเกี่ยวนะครับ คงจะประมาณ ไม่กี่วันนี้นะฮะ ดูพี่น้องนะครับ ข้าวงามมากครับงามมาก ดูรวงข้าวครับ ต้นข้าวไม่ได้ ใหญ่โตไม่ได้สูงนะครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ ว่าจะบางๆห่างๆนะครับ ถี่มากแต่แต่ก็ผลผลิตสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง นะครับก็คงจะอัปเดตเป็นรอบสุดท้ายนะครับอัปเดตเป็นรอบสุดท้ายแล้วหลังจากนี้ก็คงจะเหลือแต่ซังนะครับเหลือแต่ซังข้าวเนาะ โอเคนะครับผม ให้พี่น้องได้ชมข้าวเกาหลีกันว่า จะผลผลิต ขนาดไหนนะครับ เม็ดก็ไม่ใช่เม็ดยาวนะครับเม็ดสั้นๆเนาะพี่น้อง นะ แต่เวลาเขาขายข้าวนะครับ ราคาเขาจะดีมากนะครับ ฟางข้าวไม่ได้ทิ้งนะครับพี่น้องเขามีรถมาเกี่ยวหลังจากนั้นก็จะมีรถมา เก็บนะครับ เขาทำเป็นม้ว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 นแล้วก็ม้วนใหญ่มากนะครับ นะครับ แล้วก็มี เอ่อเขาจะเอาเข้าฟาร์มนะครับพี่น้องเขาจะเอาเข้าฟาร์มวัวนะครับเข้าฟาร์มวัว นะครับ ไม่มีได้ทิ้งนะครับของที่นี่ไม่มีได้ทิ้งนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามา ให้กำลังใจมารับชมนะครับอัปเดต ข้าวเกาหลีนะครับ กำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้อง นะครับเป็นฤดูเก็บเกี่ยวตอนนี้ที่ข้างบ้านผมพี่น้องก็จะเห็นนะครับที่ รถกำลัง เกี่ยวข้าวอยู่นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ รถกำลังมานะครับรถกำลังมาเกี่ยวข้าวอยู่ ครับ นี่นะครับ เป็นซังข้าวที่เกี่ยวออกมาแล้วนะครับพี่น้อง เสียงอาจจะดังก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่ารถเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวนะครับรวดเร็วมากนะครับพี่น้องรวดเร็วมากนะครับ ดูรวดเร็วมากแล้วก็เกี่ยวได้ เท่ากันเลยนะครับพี่น้องนะครับเห็นไหมครับ เร็วมากนะครับพี่น้องใช้เวลาแค่ เอ่อไม่กี่นาทีนะครับแล้วก็ รอบเลยนะครับเนี่ย พี่น้องเห็นนะครับ ดูนะครับสะดวกสบายมากนะครับสะดวกสบายมากพี่น้องนะครับ เร็วมากเลยครับเร็วมากพี่น้องครับ ดูนะครับจังหวะที่ขึ้นไป ซังข้าวก็จะลงมาเป็นแถวเป็นแนวกันเลยนะครับพี่น้องเนี่ยฮะ ซังข้าวก็จะตกลงมาเป็นแนวกันเลย เดี๋ยวจะให้พี่น้องชมดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆว่ารถเนี่ยมาเร็วมากนะครับพี่น้อง รถมาเร็วมากจริงๆนะครับ แป๊บเดียวนะครับดูซังข้าวที่หล่นลงไปข้างล่างนะครับ เท่ากันหมดเลยนะครับดูนะครับพี่น้อง นะครับ ดูครับ จะสะดวกสบายจริงๆนะครับก็สะดวกสบายมากพี่น้องนะครับดูนะครับ นะครับดูดูซังข้าวที่หล่นลงมาเป็นแถวกันเลยนะครับพี่น้อง สะดวกสบายแล้วก็เร็วมากนะครับเร็วมาก ก็เดี๋ยวทุ่งนาตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่โล่งในไม่ช้านะครับพี่น้อง ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากมายแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆตั้งแต่ ปักดำนะครับแล้วก็ข้าวเขียวข้าวเหลืองแล้วก็ตอนนี้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องก็ขอบพระคุณในทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเสมอมาขอบพระคุณมากมายนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับเวลาแค่ไม่กี่นาที ตรงนี้กลายเป็นที่โล่งหมดแล้วนะครับพี่น้อง กลายเป็นที่โล่งหมดแล้วนะครับตอนนี้ เร็วมากนะครับยอมรับว่าทำงานเร็วมากจริงๆรถ นะครับดูที่นาเขาก็ เรียบนะครับพี่น้องที่นาเขาก็เรียบมากเลยนะครับ พี่น้องเห็นนะครับว่า อพอรถเกี่ยวข้าวออกแล้วก็จะเป็นที่เรียบโล่งนะครับแล้วก็ ซังข้าวเนี่ยก็จะรอ ให้รถเขาเรียกว่ารถเก็บซังข้าวนะครับมาม้วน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 เขาจะมีรถนะครับเขาจะมีรถ เก็บซังข้าวอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง จะ เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากครับเขาเก็บไป เพื่อที่จะให้ ฟาร์มนะครับเข้าฟาร์มวัวนะครับพี่น้องนะครับซังข้าวนะครับ ก็โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่า แค่ พริบตานะครับแค่ไม่ <laughs> ไม่กี่นาทีเองนะครับเนี่ยไม่กี่นาทีเองนะครับ อตอนนี้ก็กลายเป็นที่โล่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ก็ต่อไปก็คงจะต้องรอฤดูกาลใหม่โน่นแหละครับนะครับฤดูกาลนี้ก็เป็นอันว่า ถึงหน้าเก็บเกี่ยวเรียบร้อยนะครับเก็บเกี่ยวเรียบร้อยก็จะเหลือแค่แค่ตรงข้างๆกันนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่ามันยังไม่ยังไม่ ยังเกี่ยวไม่ได้นะครับเพราะว่ายังดูแล้วยังยังเขียวๆอยู่นะครับพี่น้องแต่ไม่น่าจะเกินห้าวันสิบวันข้างหน้านี้นะครับคิดว่าไม่น่าจะนานนะครับพี่น้อง ไม่น่าจะนานนะครับ นะครับแต่ตรงนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายมากนะครับพี่น้องตอนนี้ก็กลายเป็นที่โล่งนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นที่โล่งข้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง โอเคนะครับผมเดี๋ยวยังไงมี อะไรอีกก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันต่อนะครับว่ารถเก็บฟางข้าวเขาจะมากันตอนไหนนะครับก็จะมาให้พี่น้องได้ชมกันนู่นนะครับเขากำลังเก็บรถพี่น้องนะครับ กำลังเก็บเก็บรถนะครับนนนนนนรถกำลังขึ้นไปบน รถลากอีกทีหนึ่งนะครับเป็นรถลากเล็กๆนะครับแต่ว่าสามารถที่จะเอารถเกี่ยวข้าวตรงนั้นขึ้นไปได้นะครับพี่น้อง อ๋อโอเคนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับพี่น้อง เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ